ดีค่ะ ครูพรจะพามาทำ ผักดองนะคะ ทุกคนก็พอดี ไปเก็บผักเสี้ยนมานะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูตอนเก็บนะคะ เนื่องจากว่าผักเสี้ยนที่สวนเราเนี่ยเขาเกิดเอง เขาจะอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ คือเราไม่ได้หว่าน เมล็ดเองนั่นเองนะคะ มันก็เลยอยู่กระจัดกระจายนะคะถ้าถ่ายวิดีโอมันคงยาวมากนะคะ ก็เลยเก็บมาแล้วแล้วก็มาบอกนะคะ ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำผักเสี้ยนดองนะคะ อันนี้เราก็ชั่งแล้วนะคะ ประมาณครึ่งโลนะคะ ประมาณครึ่งกิโลนะคะ เพราะว่าเราจะมีอัตราส่วนของเรานะคะ เวลาจะทำเครื่องปรุงนะคะ ก็คือเครื่องที่สำหรับดองนั่นแหละนะคะ เราส่วนใหญ่เราจะทำ1กิโลนะคะ ไม่ว่าจะผัก กาดเขียวนะคะ แล้วก็หอมแดงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำผักดองเนาะ รวมถึงผักเสี้ยนนี่แหละที่อะไรที่ ทำดองได้แล้วก็เอามาดองนะ ก็จะมีต้นที่มีดอกต้นอ่อนต้นแก่นะคะ เต็มไปหมด เรายังไม่เลือกนะคะ เก็บมาก็เอามาถ่ายทำเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกว่าจะตัดส่วนไหนทิ้งบ้างอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เรื่องผักเสี้ยนนะคะ ต่อมานะคะ ก็เครื่องปรุงผักดองเรามีอะไรบ้างนะคะ สูตรของบ้านสวนเรานะคะ ก็จะมีนะคะ เกลืออันนี้น้ำตาลนะคะ อันนี้น้ำตาลเนาะ อันนี้เป็นเกลือชมพูนะคะ เกลือสีชมพู แล้วก็เกลืออะไรก็ได้นะ แต่หมายถึงบ้านสวนเราเป็นเกลือชมพู เดี๋ยวคนจะงง เกลือ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้เป็นถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยเล็กๆนะคะ นี่นะคะ เราใส่แค่นี้นะคะ ต่อมานะคะ ข้าวนี่คือเราต้มเสร็จแล้ว เราไม่ได้ถ่ายทำให้ดูตอนต้มนะคะ แต่เราจะเอามาบอกนะคะว่าอะไรยังไงนะคะ นี่เลยนะคะ ก่อนต้มนะคะ มันคือข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน ข้าวสารนะคะ ที่เป็นข้าวเหนียวเห็นไหมคะ คนที่เป็นแม่บ้านจะรู้แหละมองออกว่าอันนี้คือข้าวเหนียวนะคะ เมล็ดของข้าวมันจะไม่ใสนะคะ อันนี้คือเมล็ดข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะเอาเนี่ยแหละนะคะ ไปต้มนะคะ ต้มให้เปื่อยเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ต้มให้มันแตกแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเอาทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะ ไว้ปรุงนะคะ เวลาเรา ขยำนี่เสร็จแล้วนะคะนะ ส่วนใหญ่เราก็ใส่แค่พอท่วมนะคะเป็นสูตรของเรานะพอท่วมผักนะคะ กดผักลงไปแค่นั้นเองนะคะ ก็เลยบอกไม่ได้ว่าใช้น้ำ กี่ ml นะคะ บอกไม่ได้เนาะนะคะ ก็ประมาณการแล้วกันนะคะอ้าวแล้วตอนขยำทำยังไง เดี๋ยวบอกล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยทำเนาะค่ะ อันนี้นะคะจะพูดถึงการที่เราจะ ขยำผักเราก็ใช้ของเราใช้เกลือทะเลนะคะ ทุกคน พอเราขยำเสร็จเราจะล้างน้ำผักเสี้ยนนี่นะคะ ออกให้สะอาดเลยนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะมาขยำเนี่ย เราต้องไปล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ น้ำเปล่าหลายๆน้ำให้สะอาด แล้วเราก็มาแต่งนะคะ ว่าเอ๊ะส่วนไหนที่ไม่เอาตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งนะคะ อันไหนแก่อันไหนอ่อนแล้วก็ว่าไปนะคัดเลือกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาขยำในกระมังหรือภาชนะอะไรก็ได้เนาะโดยใส่เกลือเมล็ดนี่นะคะ เม็ดใหญ่ๆนี่แหละเกลือใหญ่ๆนี่แหละนะคะ ขยำจนได้ที่แล้วนะเราก็จะล้างน้ำออกนะคะ ล้างน้ำออกจนความเฝื่อนเนาะเขาเรียกความเฝื่อนใช่ไหมแล้วก็ความเหม็นเขียวของเขานะคะ หายไปเลยแหละนะคะ ให้น้ำที่เราขยำอ่ะล้างออกให้น้ำใสเลยนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นน้ำเขียวๆใช่ไหมนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ แต่อันนี้เป็นการอธิบายล่วงหน้านะคะ อันนี้คลิปนี้ทำสำหรับคนที่ ทำผักดองไม่เป็นนะคะ ก็ดูตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้เป็นสูตรของบ้านสวนเรานะคะ ส่วนคนอื่นเขาจะทำยังไงก็ไม่เป็นไรนะ สูตรใครสูตรเราเนาะนะคะ อาจจะพูดยาวหน่อยนะคะ ทุกคน <laughs> กลัวไม่เข้าใจนะคะ นี่นะคะ เราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ เราเลือกเสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือทะเลลงไปนะคะ ตามที่ตวงไว้เลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการขยำนะคะ ก็เราก็ใส่น้ำลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ ทุกคน เราก็จะขยำให้เขาแบบว่าเซ็ตตัวนะคะ เสียงเกลือดังมากเลยเพราะว่าเกลือมันเม็ดมันใหญ่มาก ขั้นตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราต้องล้างทิ้งแบบเยอะมากเลยนะคะ บางคนเขาก็จะนำแบบตากแดดให้ผักยุบตัวเลยนะคะเขาถึงจะมาทำเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะสูตรใครก็สูตรใครนะคะไม่เป็นไรเนาะเรื่องนี้ เราคั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่เราจะ ทำเอาเครื่องปรุงใส่นะคะ ก็คือน้ำปรุงนั่นแหละนะคะเป็นคนปรุงนะคะ ก็ใส่เกลือไปก่อนนะคะ ทุกคน เกลือไปก่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำปรุงลงไปแล้วก็จะขยำอีกรอบหนึ่งนะคะ พอขยำเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวเอง นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะหาภาชนะมาใส่นะคะ แล้วเราก็จะราด น้ำต้มอีกนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็กรองน้ำลงไปเพราะว่าพี่สาวบอกว่า ข้าวมันเยอะไปนะคะ เราก็คิดว่าตัดมาจะได้เยอะนะคะ ที่ไหนได้มันได้แค่ครึ่งโลเองนะคะ <laughs> ก็เลยต้มข้าวไว้ซะ สูตร1 กิโลเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาภาชนะมาใส่นะคะ เราก็ใส่เกลือไปอีกนะคะ เมื่อกี้ใส่น้อยไปนะคะ พี่สาวเขาชิมแล้วเนาะ ขยำใหม่นะคะ ก็คลุกเคล้านะคะ ไม่ได้ขยำหรอกเพราะเราขยำเสร็จแล้ว คลุกเคล้านะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ ก็ได้1 Tupperware นี่ Tupperware ใหญ่มากเลยได้ครึ่ง Tupperware นะคะ ก็เทน้ำใส่ลงไป น้ำปรุงของเรานะคะเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเหนียวไปนิดหน่อยนะคะ เขาจะได้เปรี้ยวไวๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้เปรี้ยวไวนะคะเคล็ดลับก็คือไม่ต้องใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะก็คือน้ำมันเป็นน้ำข้าวเหนียวอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แต่ถ้าต้องการให้เร่งให้เปรี้ยวไวๆนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ก็เติมข้าวเหนียวลงไปข้าวเหนียวที่เราต้มนั่นแหละนะคะโอเคแล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วเราก็จะเอาไป วางไว้นอกตู้เย็นนะคะ อย่าใส่ตู้เย็นนะคะ ทุกคนประมาณ 2-3 วันจะเปรี้ยวนะคะ ทุกคนมันจะเปรี้ยวนะคะ หลังจากนั้นถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวนะ ก็เนี่ยนำกล่องนี้นะคะ เข้าตู้เย็นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอให้เปรี้ยวก่อนนะคะ บอกสำหรับคนที่ ทำไม่เป็นเนาะบางคนก็ไปซื้อตลาดมากินก็ไม่ค่อยรู้เนาะโอเคนะคะ หลังจาก 2-3 วันผ่านไปนะคะ 2 วันแล้วก็เปิดดูได้นะคะ พอเราชิมแล้วมันเปรี้ยวแล้วก็นำใส่ตู้เย็นเลย แต่ถ้าบางคนก็ชอบเปรี้ยวๆก็ไม่เป็นไรก็วางไว้ข้างนอกต่อนะคะ นอกตู้เย็นนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่มีให้ช่องพอใจทิพย์ FC.TP มาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ ทิ้ง โน้ตไว้ตรงใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ